การทำเกษตรกรรมโดยทั่วไป ช่วงหน้าแล้งหรือหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต มักจะพบว่ามีการเผาตอซังฟางข้าว และเศษพืชที่เหลือทิ้งในพื้นที่การเกษตร การเผานั้นอาจมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป และผลเสียที่ได้รับคือ ไฟจะทำลายอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดิน อาทิ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการ ทำลายโครงสร้างดินที่สมบูรณ์ สูญเสียน้ำในดิน หน้าดินน้อยลง ทำลายแมลงที่มีประโยชน์ต่อพืช และก่อให้เกิดควันไฟ ฝุ่นละออง ส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เกิดภาวะเรือนกระจก สาเหตุของภาวะโลกร้อน ฝนทิ้งช่วง ทำให้ไม่มีน้ำมากพอสำหรับทำเกษตรกรรม
การรณรงค์ไถกลบตอซังพืชเพื่อบรรเทาภาวะโลกร้อนนะครับเพื่อนำนโยบายของภาครัฐครับด้านการส่งเสริมเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับแล้วก็ลดการเผาตอซังพืชนะครับในพื้นที่ทำการเกษตรนะครับผลภายได้ของโครงการนี้ก็จะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยและดีขึ้นนะครับ ในงานกิจกรรมโครงการรณรงค์ไถกลบตอซังพืชนะครับก็มีนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินนะครับร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็ร่วมให้ความรู้ในด้านวิชาการต่างๆนะครับเพื่อปลูกฝังให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงประโยชน์นะครับในการไถกลบตอซังพืชนะครับและก็รักษาสภาพแวดล้อมแทนที่จะเผานะครับก็จะได้ธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงโครงสร้างของดิน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะดำเนินงาน ทั่วทุกจังหวัดนะครับอย่างน้อยอำเภอละ1จุดนะครับในการจัดงานรณรงค์ไถกลบตอซังนะครับ
จากผลเสียที่เกิดขึ้นมากมายเพียงเพราะการเผาหลังเก็บเกี่ยว ทางด้านกรมพัฒนาที่ดินจึงจัดโครงการรณรงค์ลดการเผาตอซังและเศษพืชที่เหลือทิ้งในการเกษตร ปรับเปลี่ยนมาใช้การไถกลบและนำเศษพืชมาใช้ทำน้ำหมักชีวภาพ ผสมกับนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อย่างสารเร่งซูเปอร์พอด2ช่วยย่อยสลายวัสดุเหลือใช้จากพืช เพื่อให้พื้นที่การเกษตร สามารถกลับมาปลูกพืชในฤดูกาลต่อไปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เนื่องจาก ภาวะ โลกร้อนได้เกิดความรุนแรงขึ้นมา ทุกพื้นที่นะฮะ แล้วก็สาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการเผาเศษวัชพืช ในภาคเกษตรนะฮะในพื้นที่เกษตรก็เลยมีโครงการจากกรมพัฒนาที่ดินมาจัดการเรื่องนี้การไถกลบตอซังมันประกอบด้วยหลายอย่างนะฮะปกติแล้วชาวบ้านเมื่อทำการปลูกพืชหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็จะปล่อยที่รกร้างเมื่อถึงฤดูการเผาก็จะเผา ภาวะตอนนี้นะฮะเราต้องการปลูกพืชที่ปลอดภัยแล้วก็ปราศจากสิ่งปนเปื้อนแล้วก็ให้ได้พืชที่งอกงามและให้ดินที่มีคุณภาพรักษาคุณภาพเพื่อมีอาหารของพืชได้อย่างยืนยาววัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินเอามาใช้เป็นต้นว่าพวกน้ำหมักผลไม้ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินคือสารเร่งซุปเปอร์พด2หมักแล้วก็นำมาใช้พ่นเพื่อเป็นการช่วยการย่อยสลายของเศษพืชให้สลายเร็วขึ้นแล้วก็กลับลงสู่พื้นดินเป็นธาตุอาหารของพืชต่อไปครับ
ประโยชน์จากการไถกลบตอซังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ง่ายต่อการเตรียมดิน การปักดำกล้า และทำให้รากพืชสามารถกระจายในดินได้มากขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินโดยตรง สถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนได้สนับสนุนส่งเสริมให้นักวิชาการเกษตรและหมอดินอาสาเข้าไปให้ความรู้สอนวิธีการไถกลบตอซังในแบบที่เข้าใจง่าย อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนนวัตกรรมและความรู้การทำสารชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินนำไปใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินให้มีคุณภาพสามารถปลูกพืชได้อย่างต่อเนื่องและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ